สวัสดีค่ะประภัสสรสายคำทรชื่อเล่นปีใหม่ค่ะ
ครับวันนี้คุณปีใหม่มาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
มาเรียนลงไว้ทุกหลักสูตรเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เรียนอะคริลิคค่ะ
ครับแล้วเรียนลงวันหลักสูตรแล้วเคยเรียนกับครูท่านใดบ้างครับ
เคยเรียนกับครูจานครูบี แล้วก็ตอนนี้เรียนกับครูตุ๊กค่ะ
แล้วครูสอนเป็นยังไงบ้างฮะ
คุณครูสอนดีมากค่ะ เป็นกันเองแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ
ครับแล้วคุณปีใหม่เรียนไปเพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดเหรอครับ
ไปเปิดธุรกิจค่ะ
ฮะแล้วทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดครับ
ทางเว็บไซต์ค่ะ
แล้วได้เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมฮะ
เปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบหลายที่เลยค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกสถานเรียนกับสถาบันเราครับ
เพราะว่าสถาบันนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีใบรับรองกระทรวงการต่างประเทศอะค่ะ
ครับแล้วพอได้มาเรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างไหมฮะประทับเพื่อนเรียน
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะคุณครูแล้วก็สถานที่เรียนนะคะ
ฮะ ครับสุดท้ายนี้อยากให้คุณปีใหม่ฝากถึงผู้ที่สนใจกำลังมองหาที่เรียนอยู่อะครับ
ค่ะ ให้แนะนำมาที่นี่อะค่ะ ดีมากๆค่ะ มีทุกหลักสูตรเลยไม่ว่าจะเพ้นท์เล็บทำคิ้วนวดนะคะ สปาค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณปีใหม่มากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ